เอโกเอโก
เอโกเธอเข้าทางถูกเธอจะรักเธอเลย
ทำสวน เข้าใจลุงเอสุดๆฟูดเกตครับ
อุ้ยตายพี่พุทธทำสวน ฟูดเกต
มึงนั่งตรงนี้ดิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวได้อ่ะให้
ฟูดขอเพลงได้นะ
พูดมากูหมดความหมายเลย
ขอเพลงแล้วพี่เป๊กร้องใช่ไหม
ไม่ใช่วันนั้นมึงสัมภาษณ์ว่าไง มึงไม่เห็นหน้าตาพี่เลยนะ
นั่นแหละ
ที่เวลาเราอยู่กันเป็นพี่น้องกันนะ
วันนั้นสัมภาษณ์อะไร
ไม่ได้ว่าอะไรพ่อเลย
คือมันเป็นสคริปต์
นู่น
ผมถามแทนคนดูว่า
มึงไม่ถามพี่ว่าไง
นี่ไงวันนี้ผมจะถามพี่ก็ได้
ติดตามนะจ๊ะ
โอ้ยเขา ปกติก็คุยกันอยู่แต่พอมารับหลังปุ๊บมันเป็นแบบเนี้ย
ใช่พี่อ่ะแอบดูที่ออกรายการ
เอ้ย
ติดตามเมียเก่านะจ๊ะ
ยังไงยังไง โอ้ยตายแล้ว
น้องตายแล้วเดี๋ยวกูจะไปเอาใหม่
พ่อ นี่ก็อย่าไปยั่วเขาสิอาจารย์อย่ายั่วอาจารย์
ไม่พี่รำคาญในพุทธมันคือปกติก็เฮ้ยพุทธไอ้พี่เป๊กโอเคนะอย่างนี้
พี่พุทธถามว่าอะไรวันนั้นนะที่โดนใจพ่อ
มึงเนี่ย
ไม่ผมเห็นคลิปใช่ป่ะที่
กูยังไม่ถามมึงเลยนะข่าวมึงเนี่ย
ที่พี่โดนด่าแล้วผมก็ทำรายการคุยแซ่บกับพี่ย่าพอดีผมก็ถามพี่ย่าพี่ย่าหนูถามจริงนะพี่อันนั้นคือด่ากันจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่าก็บอกใช่
จริงพุทธใจพี่เล่าปะล่ะ
ผมไม่เป็นไรหรอก
แต่เขาใจพ่อนะผมใจพ่อ
อีทอแล้ว
เฮ้ยกูไม่ได้
ไอ
อ๋อไอ
เจ็บคอเมื่อกี้เจ็บคอไอออกมา
เสียงในหัว
อีทอแล้ว
เสียงในหัวให้อยู่ในหัว
เจ็บคอไมบาซินไมบาซิน
เดี๋ยวถ้ามีตะกร้าเอโกนะเดี๋ยวซื้อเลยนะ10
พุทธพี่ก็ดูอยู่
พุทธ
พุทธก็แหมมาถึงตรงนี้ก็เข้าข้างพ่อตรงนั้นก็เข้าข้างแม่ไง ไม่รู้
ไม่เยี่ยจริงปรับสถานการณ์นี่
พ่อคุณลูกค้า
โดนแล้วหนึ่งผมโดนแล้วหนึ่ง
คุณลูกค้า
มันมีลูกค้ามันน้องพี่เนี่ย อีห่า
งั้นเราต้องเคลียร์ก่อนงั้นเรา
ทุกวันนี้ผมไม่ได้หุงข้าวกินนะ
ทำไม
ต้มอะไรกินรู้ป่ะ
ต้มอะไร
บะหมี่มาเฟีย
โอ๊ย ไออีก
อยู่ไปนะมึงนะ กูส่งให้กล่องเดียวยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดไปนานแล้วที่เหลือคือซื้อไง ซื้อในไลฟ์ของพี่ไง
นานา
ราคาพิเศษ
นานาแกออกรถมาเลยดีกว่ามาเล่าเรื่องนานาเลบีน่า
นานา
นานาออกมา
มาช่วยหน่อยดิตอนเนี้ย
มาช่วยเล่าเรื่องเมื่อคืนวันนั้นสิให้ละเอียดให้ละเอียด
มันมีเลิกแต่คือนะพูดไอ้พุทธต่อรอบอีกนะ เลยเป็นมึงเลยเป็นไวรัลเลยเห็นไหมพุทธว่ามึงอ่ะ
พ่อแล้วหนูนะไหนๆขอแป๊บนึงนิดนึงนะเอาจับเท้าแม่วันนั้นก็น่ากำลังนั่งแต่งหน้าตัวเองอยู่เป็นโมเน่อยู่ข้างๆตรงเนี้ยอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงแม่พูดว่าเมื่อบลูเบอร์รี่ใส่ถุงมาเลยนะอย่างเงี้ยอยู่ดีพูดบลูเบอร์รี่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ไม่กูนึกว่า
ฉันเล่าให้มัน soft
คุณรู้ว่าพี่นึกว่าพี่เป็นตลกแล้วพี่ก็พูดไปให้เขารับมุก
ใช่เจตนาเขาไม่ได้จะอะไรใครหมายถึงว่าพูด
พี่หานี่ก็รับจริงเลย
แม่พูด
เหม็นจริงเลยไง
แต่ก็คือว่าแม่ก็ขึ้นเพราะว่าเพื่อนแม่ก็เยอะ
นึกว่าแบบว่าเฮ้ยลูกครึ่งเหม็นที่ไหนใครเหม็น
ให้เขาระบายเนี่ยตุ๊ดออกเลย
เดี๋ยว
ตุ๊ดออกเลย
เสียงในหัว
ตุ๊ดเนี่ยใช่ใครเหม็นเราก็ไม่ได้ตั้งใจถูกไหมล่ะพ่อ
ตั้งใจ
ฉันก็พยายามจะเคลียร์ขึ้นเท่าเดิมขึ้นเท่าเดิม
ไม่ต้อง
ใช่ไหม หยุดหยุดหยุด
อ๋อ ต้องขึ้นมากั้นขาเลยนะ
มันต้องไม่เกิดขึ้นอีกแล้วโอเค
โทษนะกระดูกเชิงกรานทิ่มขา
พุทธแล้วพี่นะไม่เคยเอาเท้าเหยียบอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์อะไรบ้านเขาเลยวันนั้นคุณธัญญาอยู่ตรงนี้ก้าวอย่างนี้เลยขอโทษนะคะเพื่อนๆขอโทษนะคะพ่อพี่ย่าอย่างเงี้ย
แต่ โอ้โหเดี๋ยว
เอาไว้หยุดเอาอย่างงี้แล้วพ่อก็ยืนถือแก้วอย่างเงี้ย
ฮะ
เท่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 
แล้วเราบอกว่ายืนทำไม
ไม่ แต่ตีนพี่โดนล็อกด้วยนานาไงซินดี้นานาติดล็อกตีนอยู่นี่
อะไรใจอีแอนแล้วโอ้โห ยังไงล่ะแกอีแอนหมดขับรถ
เอาเบียนดูไม่อยู่เหรอ
ไปขับรถแข่งนะ
มันเป็นโชคดีของผมจริงๆผมมีสินแสดีนะเขาเตือนเออ
ขับรถแข่ง ทำไม
แต่ว่า
อีนักดนตรีก็ไม่อยู่อีพี่อาร์ตพี่เอ็ดมาอยู่
อยู่เลย
มีพี่อยู่คนเดียว
ใช่
ไม่แต่ว่าไวรัลมาก
เออ
ส่งถึงคนดูสุดๆ
จริง
แล้วคนก็พูดว่าคอนเทนต์คุณดิฉันจะมีเวลาไปซ้อมช่วงไหนที่มันไม่ได้เรียนเนี่ยอ่ะแม่พูดอ่ะแม่พูด
เอาอย่าง น้องเขยแทนอะสามีเบลล่าถามว่าพี่ผมถามจริงมันมีสคริปต์ใช่ไหม
ใครเขียนใครเขียนล่ะที่ฉันก้าวขึ้นโซฟาแล้วใครเขียนขันหนีบพุกลังขึ้นมาตรงนี้ แล้วพ่อก็
คือตอนนี้กูว่าต้องแดกไอ้เนี่ย
หึ
อันนี้กินไม่ได้
ไอ้นั่นไง
ไม่ใช่น้อง
อันนั้นอะชมพู
พ่อเขากินมาแล้วเซรั่มเขากินเซรั่มมาแล้วใช่
อันเนี้ย เพราะว่าอารมณ์มันขึ้นลงเหลือเกิน
อันนี้
กอริลล่า
โกลาโกวาล่าไม่ใช่
กอริลล่าจะไปกินทำไมล่ะ
ให้พ่อระบายก่อนให้พ่อระบายก่อน
ธัญญาต้องแดกเองเลยนะขายเองแดกเองนะ คืออารมณ์ขึ้นลงเหลือเกินกูแล้ว ลืมพี่อะไรล่ะ
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
เอาให้พี่เป๊กกินก่อนเลยเนี่ยดู
มากอดพ่อไว้กอดพ่อไว้กอดพ่อไว้
พี่ใช้พื้นที่ได้แค่นี้นะบนโซฟา
พูดอย่าพูดมากพี่หยุดก่อน
เดี๋ยวมึงไปอยู่ที่สถานีก็เหมือนเดิมไหมพุทธ
ก็จริงอันนี้ก็จริงแกรับหลังก็อีกแบบหนึ่ง
ไม่เหมือน เอ้า
ฉันก็ชั่วไง
เออ
แอนทำไมหน้าเสีย
หืม
ทำไมหน้าเสีย
เปล่า
เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลยฉันปิดปกติมาล่ะ
ทำไมพูดติดขัดๆอ่ะ
ฉันมีนี่ แล้วก็ปากแห้งแล้วด้วย
เฮ้ย นี่มันขมิ้นชันนี่
ใช่
ใช่
โหพ่อ
เฮ้ยได้เรื่องนะ
เฮ้ย
ได้เรื่องเลย
เฮ้ยผมชอบเวลาเขาตบเข้ามา
โห
แก
นี่ไง
ผมชอบจังหวะนี้
ต้องจุ๊บปากเขาแล้วแกจะหอมแก้มก่อน
ไม่ใช่ คือเห็นไง ขมิ้นชันนี่ได้หลายเรื่องนะน้อง
ขมิ้นชันได้หลายเรื่องนะ
แล้วทำไมอยู่ดีเขา
ของคุณเรื่องอะไร
นี่
ทำไมอยู่ดีเขา
ตะกร้ามายังตะกร้ามายัง ตะกร้ามาแล้วนะ
ไม่เขาเรียกว่าสมควรแก่เวลา
พ่อเก่งนะมืออาชีพ
ขมิ้น base หลักคือขมิ้นมี2ตัวคืออันนี้เป็น
มืออาชีพ
เข้าใจ
ตัวเซรั่มนะพ่อเซรั่ม
เรื่องเมื่อกี้ไม่จบ
ใครที่เป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำสิวอักเสบใช้ได้
พ่อแต่เรื่องเมื่อกี้ยังไม่จบเลยพ่อเข้าเซรั่มไม่ออก พ่อเข้าขมิ้นชันเลยเนาะ
เขาขมิ้นชันเลย
เดี๋ยวกูซื้อแจกเลย
พี่สัญชัยคะ
รักพ่อ
อยากให้พี่สัญชัย
แต่ไม่ได้ต้องกดตะกร้า
อ้าวนี่
กดตะกร้ากดตะกร้า
ซอเอียงซอเอียง
ราคาก่อนราคาก่อน
ราคามา
ราคาวันนี้ผมให้2ชิ้นปกติชิ้นหนึ่งมัน 399 2 ชิ้นก็700กว่าบาทแต่ว่าวันนี้มาไลฟ์พ่อกับไลฟ์พี่ย่าให้ไปเลย2ชิ้น399
เหนื่อย ค่ะ
หาได้แดกได้
แหลกไล่คือบะหมี่มาเฟียแต่ว่าอันนี้ทาหน้าได้
แล้วทำไมไม่มา5 โมง มันจะได้สันติภาพหน่อยมา5 ทุ่มทำไมพี่พุทธ5 ทุ่มทำไม
เดี๋ยววันต่อไปมา5 โมงก็ได้นะมาช่วยแม่อ้นสีหน่อยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอยากให้ใช้
เข้าใจยัง
ตัวนี้คืออะไรพี่
คู่กัน ตัวนี้คือ rose cream ครับ
รถครีม
rose cream ตัวนี้สำหรับใครที่แบบใครหน้าหมองคล้ำใครมีริ้วรอย
กูเนี่ย
ตัวนี้ใช้ได้หน้าเป็น eye cream ใต้ตาแล้วก็ทาคอได้
ไปทาให้พ่อทาให้พ่อทาหน่อย
จริงเหรอ
ใช่พ่อ
เอาใจเขาหน่อย
ผมชอบ
มีคูปองจาก TikTok ด้วยเหลือ 339
จริงเหรอ
เฮ้
โอ้โห
ย โอ้ยพี่พุทธคนจริง
เออว่ะของแท้ว่ะ
พ่อทาได้ใช่ไหม
นี่น
หรอ
เออใช่เวลาใต้ตาเขาต้อง
ใช่ก็ต้องอ้าปากพ่ออ้าปากด้วยพ่ออ้าปากมองบนพ่อมองบนหน่อยลูกค่ะ
ทุกคน
ไอ้พูดเร็วๆ
ไม่พอต้องอ้าปากด้วยเวลาทา
จ้าน้ำเหี้ยทำงาน
ไม่เพราะอย่างนี้หนูทำให้ดู
เออหนูต้องทำลูก
เวลาทา eye cream ใต้ตาตัวนี้ตัว
ต้องอ้าปาก
rose cream
อันนั้นมันทาเอง
หน้าตาคอนะมันต้องแบบมันต้องมองบนแล้วก็ปากต้องอ้านิดนึง
ใช่ ใช่ไหมล่ะพ่อมันส่งไงส่งเนื้อ
ใช่ พ่อ
มึงจะทาไหม
อ้าปากด้วยอ้าปากด้วย
พ่อลิ้น
ยา
ใต้ตาค่ะ
พี่จะไหม
บากเกลือไม่ฝึกจบอ้านะเนี่ยแป๊บนึง
อาจเป็นเพราะเรา
นี่ฮะ
คู่กัน
อย่าคนละคู่เดี๋ยวก่อน
แต่ ชอบเอาผิดคู่
พุทธมึงทำดีๆหน่อยน้องนี่ไอ้เปียกแกแล้วแกแล้ว
พูดอะไรดีลูกหมอหรอกโค้ช
เออ
ท้าให้มันดีเหมาะสมกับที่ว่ามา5 ทุ่มหน่อยค่ะ
2 ชิ้นเก็บคูปองเหลือ339จาก399เพราะปกติ
อันนี้ของลูกเองเลยเหรอกับพี่จุ๋ยเหรอ
อันนี้ของหนูเองเลยพี่อ้น
หนูทำเอง
ใช่
หนูลิชอะ
ทำเองใช้เองแล้วก็ของคุณจุ๋ยใช่ไหมครับ
เฮียแล้วท้ายกูแค่ตาเนี่ยนะก็ หยุดแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
อ่ะถามไม่ทั่วถึงอีกพี่พุทธ
ไม่ได้มาขายของไหมพ่อด่าโอเคป่ะ
เออใช่ก็สมควรนั่นแหละน้อง
พ่อ
100 319 บาท
โอ้399นี่คือว่าถูกมากแล้วนะฮะใครเก็บคูปอง339อันคือตัวเซรั่มกับ rose cream แนะนำใช้คู่กันแต่ว่าในตะกร้าเนี่ยมันจะมีทั้งแบบคละได้คือเซรั่ม1ขวดแล้วก็
โอ้เขาเรียกรถครีม
rose cream 1กระปุกหรือใครจะแบบเซรั่ม2 rose cream 2กระปุกก็ได้ราคา 339
จ้ะ
นี่
ไม่แล้วหนูอย่าเอาไปให้เอาราคานี้ไปให้ไลฟ์อื่นแล้วเดี๋ยวพ่อเขารู้พ่อเขาชอบจับจ้องพวกเราอยู่เข้าใจป่ะเวลาเราไปออก
ใช่เดี๋ยววันนี้มึงก็เท่านี้แล้วพรุ่งนี้ก็เท่านี้อีก
ไม่มีพ่ออันนี้ของให้ของพ่อเลยพ่อทาแก้มอย่างเมื่อกี้
ทาแล้วมึงทากูแต่ตากูดูมันเองเนี่ยพุทธเอ้ย
เฮ้ยพ่อช่วยขายแรงมากนะนี่พ่อน่ารักนะพุทธ
ใช่ พ่อรักไงพ่อรักเพราะว่า
ถ้าไม่ใช่แกเนี่ยพ่อเขาไม่สโตรกขึ้นมาอย่างนี้หรอก
ครับนี่ไงรักพ่อนะฮะ
นี่ ดูดิดูดิ
วันนี้มาให้พี่เป๊กด่าก็สบายใจ
สัมภาษณ์ดีๆหน่อยนะ
เออ
เข้าใจปะ
พี่ย่าสัมภาษณ์ไม่ตรงไหนถามแทนคุณผู้ชมเฉยๆไงเห็นที่แบบว่า
แม่มึงไม่เห็นใจกูบ้างเลย
อ่ะอีกอันหนึ่งครับ
พี่เป๊กไปรายการแล้วก็พี่คนเดียวไหมผมคุยสัมภาษณ์พี่
อ่ะสดๆอ่ะปลาลาอ่ะปลาลา
คุยมึงก็เป็นพวกนู้นทีพวกนี้ที
ไม่ใช่
เป็นพวกนู้นทีพวกนี้ที
พี่พศอันนี้อะไร
อ่ะอีกตัวหนึ่งนะส่วนเซรั่มแล้วก็ rose cream คือกดกันได้เลยนะครับนี่คือราคาโปรมา
ชุ่มอ่ะ จ้ะ
ตัวนี้คือตัว Zero Oil Icy Jelly Cleansing นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ไว้ใช้
Zero Oil นะ
clean เครื่องสำอาง
โอ้ยดีเลย
ซึ่งปกติแล้วเราจะต้องใช้แบบที่เป็นแบบน้ำและใช้สำลีในการเช็ดเครื่องสำอางแต่ว่า
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ลองได้ไหม
ตัวลองได้
อยากเช็ดเลยอ่ะ
จริงป่ะ
จะล้างตอนนี้เลยเหรอ
เพราะเธอเป็นสุดท้ายแล้วไง
ไม่
เอาเหรอ
แต่พี่เพิ่งทาเซรั่มไปนะ
สุดท้ายละ
มาเดี๋ยวพี่เช็ดให้วันนี้
เกิดมีน้ำใจขึ้นมาในเวลานี้
เอา
เอามาพ่อมา
คือตัว Zero Oil เนี่ยคือมันสามารถแบบเช็ดเครื่องสำอางหรือว่าใครแบบแต่งหน้าหนักแต่งหน้าเบาหรือใครทาแค่กันแดดก็คือใช้ตัวนี้
จ้ะ ลูกล้างสิอ่ะ
ประหยัดสำลี
มีไหมมีสำลีมี
ได้
ไอ้พวกที่สรุปว่าที่พี่ทาไปนี่ night cream เหรอให้มึงเช็ดเครื่องสำอางเนี่ย
มีเอาทิชชู่
ไม่คนละตัวกันพ่อ
อ๋อ
อ่า
อ่ะพ่อมาเช็ดล้างให้อ้อนอ่ะพ่อจะได้มีกิจกรรมพ่อจะได้ไม่ขึ้นไปนอนเพราะว่าเวลานี้เขาจะลาไปนอนแล้ว
วิธีการคือหยดลงบนฝ่ามือครับ
พอฉันผ่านพิธีแล้วเธอจะมาจับมือฉันง่ายๆได้ยังไง
นี่เมื่อกี้มือใช่ไหม
เอาหัวเราะคุณจะใช่หัวเราะคุณจะใช่หัวเราะแล้วอย่างเงี้ย
ได้ป่ะ ได้
ทามือให้อ้นก่อนให้มันนุ่มหน่อย
ฮะ
ไม่แต่ว่าอย่างเงี้ยอ้นไม่มีทางมีใจให้
เอามาจับมืออีกแล้วเราทำผมอ่ะ
ไม่กูแค่ดูเส้นเฉยๆดูเส้น
อย่างเงี้ยไม่ได้ไวไม่ได้
พ่อ
เฉยๆ
ไวไม่ได้ไวไม่ได้
หนูแก่แล้วขอโทษ
ทุกคน1 ใน 10
ด่าใครไว้ไม่ได้เนี่ยเฮ้ย
ไวอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ใช่สเปคอ้น
เฮ้ย
อ๋อ
ไวอย่างเงี้ยไม่ใช่สเปคอ้น
เอ
วัยสเปคก็ต้อง60ขึ้น
ต้องลุง
เดี๋ยวนะจังหวะไอ้ว่าวันไม่ได้เมื่อกี้อยากจะใช้เสียงพี่เป็ก
ไม่โอนทำมือก่อนทำมือก่อน
เอาจับมือก่อนเนาะ
ไม่วัยอ้นคือลุงเมื่อกี้
พูดเลย
ไม่อันนี้เขา cleansing ใช่ไหมล้างหน้า
ไม่อันนี้คือแบบลงที่หน้าได้เลย
โอ๊ยไม่พูดพร้อมกันหมดเลยไม่มีใครอธิบายได้รู้เรื่องแล้วยังไงทำยังไง
ทำอย่างนั้นเนี่ย
ก็ลงที่หน้าได้เลย clean
แม่เดี๋ยวขายด้วยฟิลเตอร์นะ
เครื่องสำอาง clean เครื่องสำอางได้เลยเปิดราคาให้ก่อนนะปกติหลอดเนี้ย
จะล้างหน้า ย่าเร็ว
250 กรัมใช้ได้ประมาณ2 เดือน2 เดือนครึ่งนะครับบีบ1 เหรียญ 10นะฮะ clean เครื่องสำอางได้หมดเลยนะครับปกติเท่าไหร่นะ399วันนี้ให้เฉพาะในไลฟ์พี่เป๊ก299
นี่โอเค
ตอนนี้มีคูปองเหลือ269
ต้องใช้ผ้าเปียกเช็ดไหมหรือว่าใช้
หรือว่าอะไร
จริงๆแล้วคือล้างถ้าตามสูตรคือล้างน้ำแล้วก็โฟมล้างหน้าเป็น double cleansing ออกก็คือจะเกลี้ยงแต่ว่าถ้ายังไม่ได้ล้างก็เอาผ้าเปียกก็ได้
เดี๋ยว เอาผ้าไหม
กะละมัง
นะ
ลิปบิด
ได้แต่จริงๆคือเดี๋ยวจะทาให้ดูในมือนะครับสมมุติว่า
เมื่อกี้
เอาแกขายกี่อย่างเนี่ยมึงไปลิฟต์แล้วเนี่ยแล้วทิ้งฉันไว้ลำพัง
ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ขายแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเราแบบแต่งหน้า
โอ้ยเอา ผ้าเช็ดหน้า
พ่อต้องถุงเท้า พ่อบอกว่าเอาผ้าเช็ดหน้าแล้วพ่อดึงถุงเท้าอ่ะพ่อ อ่ะเดี๋ยวอ้อมไปเช็ดให้ดูไงว่ามันออก
อ๋อก็คือจะให้ดูว่าเวลาแต่งหน้าแล้วเวลา cleansing ออกจะเป็นยังไงใช่ไหมพี่พุทธ
ใช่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 เดี๋ยวทำให้ดู
ดู
อ้าวแล้วฉันก็อุตส่าห์จะทำที่หน้าแล้วมึงไปทำลิปสติกตรงนั้นแล้วตรงนี้ก็คือว่าหมดค่า
เนี่ยนี่ก่อน
โอ้โหคบกันได้ยังไงวะเนี่ย
ใช่ไหม พี่พุทธถ้างั้นพี่พุทธเติมหน้าพี่อ้นหน่อย
เติมหน้าพี่อ้นก็ได้
เติมหน้าพี่อ้นแล้วค่อยเช็ดทีเดียว
ไม่เดี๋ยวให้เช็ดอันนี้ก่อน
สนุกกันแล้วสินะ
เช็ดก่อน
ให้เช็ดอันนี้ก่อนจาก 399หรือ299นะ
เช็ดนี่ไงก็เช็ด นี่ไงเช็ด
หลอดนึงคือใช้ได้นานมาก
เติมหน้าได้ด้วยเหรอ
นี่ไงเช็ดออกแล้ว
นี่
ก็คือเติมหน้าก่อนที่เห็นไหมเติมที่เติมมืออย่างเงี้
นี่ไงพี่พุทธเช็ดออกแล้ว
ใช่ใช่
ยแล้วเดี๋ยวก็จะเช็ดออกด้วย cleansing
แล้วพี่ก็แค่ใช้โฟมล้างหน้าเป็น double cleansing ไป
ใช้โฟมล้างหน้าเป็น
Zero Oil
double cleansing ไป
Icy Gel
ใช่ ตัวนี้คนที่แบบผิวบอบบางอะไรคือใช้ได้เลยนะ
ฉันน่ะ
ลดการใช้สำลีลดโลกร้อนได้ด้วย
เฮ้ยหรอ
ใช่สมมติถ้าแบบแต่งหน้ามาใช่ป่ะ
เธอทำสิเธอทำสิ
เนี่ยลงปุ๊บลงบนหน้าแห้งๆได้เลยนะ
ด่ากูปะเนี่ย
ตดได้ไหม
นี่
ไม่ได้ด่าน้องอ๋อ
แล้วก็ clean ถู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 เห็นป่ะ
อะไรนะ
เธอเช็ดให้ฉันชี้ตรงกลางเนี่ยมันไม่ออก
ตดได้ไหม
เอา
เลยพี่ปุ๊
พี่อ้น พี่เป๊กถามว่าตดได้ไหมตอนนี้
พ่อตดเลยพ่อตดอยากได้กลิ่นคุณสัญชัยเนาะ
ได้ เอาไม้วางตรงโซฟาให้หน่อยครับ นี่เห็นไหมทุกคน
ทำอะไรก็ได้บ้างเออพี่พุทธ
เกลี้ยงเก่า
เกลี้ยง
เกลี้ยงเก่าเลย
นี่เกลี้ยงจริงดูสิเกลี้ยงดูสิแล้วผิวยังดีอยู่เลยไม่ตึงเปียนะ
ใช่ นี่
เออดีนะ
เกลี้ยงเลยลดการใช้สำลีด้วยนะครับ
ลูกพุทธหนูทำแชมพูด้วยไหมอยากสระผมด้วยลูกอยากอาบน้ำตอนนี้อยากอาบน้ำ
แชมพูก็มี
ไม่ไหวนะ
แชมพูก็มีแต่ไม่ได้เอามา
ลุงอ่ะ
วันนี้เอา
ไม่ติดรถมาแล้ว
มาสองตัว
ตี 5:45
ไปหลายงานเหรอวันนี้
ใช่วันนี้มีการแบบมีคนโอนมาหลายหลายงานนะแล้วพ่อเขาก็แอบดูไลฟ์ฉันด้วยพ่อเอียมตดเหรอพ่อเอียมตดพ่อ
มีคนบอกว่า
ยัง
ดีเอสไอเก่าโหดมากตดโหดมาก
มีคนบอกว่าพี่อ้นหน้าสดยังสวยอยู่เลยครับ
ใช่พี่ก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
เป็นไงพี่อ้นใช้แล้วเป็นไงพี่
เฮ้ยดีนะมันหมดเลยนะมามีเหมาะกับเราที่แต่งหน้าเอ้าแล้ว
ใช่ปกติ399วันนี้เหลือ 299 แล้วใครเก็บคูปองเหลือ269
คุณธัญญา เธอ แม่ปิดพ่อตดแม่ปิดพ่อตด แม่ควรจะเปิดโปงนะในตรงเนี้ย ทุกคนแม่ปิดพ่อตดดูเลย
คืออะไรอ่ะ
ทุกคนเหลือ269สำหรับ
แม่ไม่ได้ตด
Zero Oil Zero Oil ซี่
คือ ตด
นี่
อ๋อโอเคพ่อตด
บังพ่อตดเหรอ
เฮ้ยตดพ่อออกมาเป็นควันเลยน่ากลัวมากเลยอะสงสัยเขาไม่สบายตับหรือเปล่า
ตดรุนแรงมากตดรุนแรงมาก
ค่ะบอกแล้วว่าหลังบ้าน
โอเคหลังบ้านเป็นยังไงช่างมันนะแต่
พี่พุทธเอาลูกอะ
ขอโปรหน่อยขอโปรพ่อตด
ว่าตัว ขอโปรพ่อตด
กูเหนื่อย
ทุกคนตอนนี้มันเหลือ269มันคุ้มมากแล้วนะหลอดหนึ่งใช้ได้2 เดือนครึ่งนะ
2 เดือนครึ่งนะ
บีบแค่แบบแค่ประมาณแบบเหรียญ10พอ
จริงเมื่อกี้ก็ไม่ได้เมื่อกี้อ้นอะใช้เยอะเกินไปด้วยจริงๆ
ใช่
เหรียญ 10 เหรียญ10ไอชิบหายเหรียญ10เลยเหรอ
นิดเดียวแล้วมันก็ออก
เยอะนะ ปกติก็ถูเขียวกันมึงถูเหรียญ 10เลย
ใครตัดสินใจให้แกมาที่นี่ใครตัดสินใจให้แกมาที่นี่
อ๋อ
229มีคนได้ 229
โอ้ยมีคนได้ 229รีบจ่ายตังค์เลยอย่าคาตะกร้า
219เอาสิ
อีพวกหัวเราะละ5 5 3 4 5 5 5 6มันแปลว่าอะไรวะ
ใช่เขา
รุ่นเด็ก มันแปลว่าอะไรอ่ะ
เด็กรุ่นใหม่พ่อมันไม่ได้เหมือนพวกเราที่เราจะมาเรียน
เขาขำไงเขา
ของเราก็5 5ทีเดียวมัน5 3 4 5 5 6 เนี่ย
ใช่วัยรุ่นเขาจะไม่ให้เรียงเลข
อ่ะมีคนถามว่าถ้าไม่แต่งหน้าเลยอ่ะต้องใช้อันนี้ไหมจริงๆแล้วคือเดี๋ยวนี้เราไปข้างนอกมันก็เจอฝุ่นเจอมลพิษก็สามารถใช้ตัวนี้คลีนออก
อ๋อคลีนได
ได้เหมือน้กันรวมถึงคนที่แบบทากันแดดปกติมันก็ต้องเช็ดออกใช่ไหมไม่งั้นมันจะอุดตันใช่ป่ะ
นิ้วเบียดคืออะไรอ่ะ
ก็ใช้ตัว
ใช้ตัวนี้ ได้
Zero Oil ตัวนี้ได้
เนี่ยดูสิออกอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ย
เธอ229ใช่
เธอผิวดีมากเลยนะขนาดเธออายุไม่เยอะแต่เธออยากหน้า
ดีไหม หน้าแนบหน้าไหมล่ะ
กดให้หมดที่พูด
เธอผิดผีมาไม่เป็นไรหรอกเนาะเราไม่ได้เจตนาเราไม่ได้ร้ายอ่ะ
ไม่ผิดหรอก ลุงเอหลับแล้วลุงเอนอนตั้งแต่2 ทุ่ม
ไม่ต่อให้ไม่นอนลุงเองก็ไม่คิดหรอกเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันไง
จริงใช่ลูก
อ๋อแต่ข้างหลังว่าเฮ้ยข้างหลังเขาจะได้กันแล้วข้างหลังเฮ้ย
ยังไงข้างหลังยังไง
เธอกอกลับสิเธอกอกลับสิ
อะไร อะไร
ทุกคนเห็นไหมเธอกอกลับอีเจนดูเธอไม่ดูเขาจะได้กันน่ะ
ล้างเครื่องสำอางนะจ๊ะนี่
แม่ทำอะไรอ่ะ
มึงล้างกันข้างหน้าเดี๋ยวกูเอาข้างหลังเอง เฮ้ย
พ่อนินทาใครอ่ะนินทาอ้นเหรอ